สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้นะครับเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยจะกลับมาอยู่ในสภาวะของความอึดอัดนะครับและบางทีคุณก็อยากจะอยู่นิ่งๆไม่อยากทำอะไรเลยเหมือนกันหรือจะต้องเฟดตัวเองมาอยู่เบื้องหลังอาจจะดีกว่าถ้าคุณผันตัวเองไปเกี่ยวข้องกับด้านของต่างประเทศนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับด้านของสายออนไลน์อาจจะส่งผลดีกับคุณมากกว่า ส่วนในเรื่องของการเงินถือว่าในเดือนนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินระวังการเกิดอุบัติเหตุที่มีเหตุให้เกิดการเสียเงินเสียทองเกิดขึ้นถือว่าต้องระมัดระวังและการงานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะดูมีความผันผวนนะครับหรืองานอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดความเสียหายอยู่ด้วยเหมือนกันในเดือนนี้และในเรื่องของความรักนะครับสำหรับเดือนนี้หากจะห่างกันบ้างก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะส่วนในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะครับยังเป็นเดือนที่คุณยังมีโอกาสของการได้รับโชคลาภได้รับความสำเร็จอะไรต่างๆได้อยู่นะครับแค่บางอย่างเนี่ยที่มันเกิดเนี่ยมันอาจจะดูยากลำบากหน่อยมันเป็นเพราะตัวคุณต่างหากรายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับว่าในเดือนพฤศจิกายน 2564 เนี่ยชาวลัคนาราศีมีนจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกคลิปนะครับว่านี่เป็นการทำนายแบบรวมของชาวลัคนาราศีมีนไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เรามาเริ่มเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพฤหัสนะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 7 เนี่ยนะครับดาวพฤหัสดาวตัวตนของคุณเนี่ยก็อยู่ในช่องที่ชื่อว่าลาภะช่องที่เกี่ยวกับโชคลาภของความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นก็ในช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยมีโอกาสของการทำอะไรมีความสำเร็จมีโชคลาภเกิดขึ้นกับคุณได้ดีถึงแม้ว่าโชคลาภหรือความสำเร็จเหล่านั้นอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่มันดูยิ่งใหญ่มากนักเพราะดาวพฤหัสในตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นนิจนะครับและตัวเวลาที่ดาวตัวตนของคุณเองเนี่ยเป็นนิจมันก็อาจจะเป็นที่ช่วงที่คุณเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะครับและอาจจะรู้สึกว่า ส่วนใหญ่เรื่องที่คุณจะต้องไปสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีกว่าหากการไปทำอะไรแบบทำร่วมกับกลุ่มทำร่วมกับส่วนรวมร่วมเป็นกงสีอะไรลักษณะแบบนั้นเพราะบางทีการทำอะไรเองคนเดียวนะครับอาจจะสำเร็จได้เหมือนกันแต่มันดูสำเร็จอะไรได้แบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้โดดเด่นนะครับเพราะเวลาดาวมันเป็นนิจนะครับมันอาจจะแปลว่าไม่โดดเด่นนะครับไม่ค่อยมีศักยภาพหรือมันจะดูมีความโดดเด่นขึ้นถ้าเป็นการทำอะไรแบบรวมเพราะฉะนั้นคุณจะมีความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้จากสิ่งที่คุณทำแต่มันจะเกิดได้ดีกว่าหากเป็นการทำแบบรวมๆกันร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นกงสีแบบนี้นะครับ และในเดือนนี้นะครับถือว่าก็เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าการมีดาวคู่ศัตรูดาวอาทิตย์กับดาวอังคารอยู่ในช่องมรณะที่ หมายถึงเรื่องของสุขภาพของคุณเนี่ยนะครับซึ่งดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวเขาเรียกดาวคู่อุบัติเหตุเพราะฉะนั้นถือว่าก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่มีผลกับเรื่องของสุขภาพของคุณแต่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากังวลอะไรมากนะครับเพราะว่าทั้งดาวอาทิตย์และดาวอังคารเนี่ยเขามีความอ่อนกำลังอยู่ก็คงไม่ได้เป็นอะไรที่มันรุนแรงหรือยิ่งใหญ่นะครับประกอบกับการที่ดาวศุกร์ดาวเจ้าของช่องสุขภาพของคุณเนี่ยนะครับเขาก็ได้ตำแหน่งมหาจักรถือว่าเขามีความแข็งแกร่งอยู่แหละนะครับแค่มันมีดาวคู่ศัตรูมาอยู่ในช่องสุขภาพของคุณก็ถือว่ายังคงต้องระมัดระวังอยู่บ้างและพอหลังวันที่8พฤศจิกายนนะครับ8พฤศจิกายนเนี่ยดาวพฤหัสเขาย้ายเข้ามาอยู่ในภพวินาศเวลาที่ดาวตัวตนของคุณมาอยู่ในภพวินาศเนี่ยนะครับวินาศแปลว่า อึดอัดนะครับพังทลายเสียหายนะครับอะไรที่เกี่ยวกับคดีความการโดนโกงนะครับการโดนบดบังการโดนแย่งซีนอะไรต่างๆอันนี้คือมุมที่เสียนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวตัวตนของคุณไปอยู่ในภพวินาศสิ่งที่คุณต้องระวังก็คือมันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องกลับมามีความรอบคอบมากขึ้นเพราะมันเป็นจังหวะที่คุณอาจจะง่ายต่อการเกิดความเสียหายความผันผวนอะไรต่างๆกับตัวคุณเองและสิ่งที่คุณทำง่ายต่อการมีเรื่องของคดีความเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับการโดนฉ้อโกงอะไรต่างๆนะครับซึ่งคุณจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับหรือถ้าเป็นในลักษณะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์มันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณเองก็อาจจะอยากอยู่แบบนิ่งๆอยู่แบบถอยตัวเองมาอยู่เบื้องหลังบ้างนะครับงดการออกสื่องดการออกหน้าออกตาอะไรต่างๆอยากจะอยู่แบบ ลำพังแบบปลีกวิเวกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะ วินาศมันก็มีความหมายที่เกี่ยวกับการสันโดษการปลีกวิเวกนะครับการอยู่แบบนิ่งๆซึ่งถ้าการทำแบบนั้นจริงๆก็จะส่งผลดีกับคุณมันก็จะลดภาวะของการเกิดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้เหมือนกันนะครับหรือคุณอาจจะต้องผันตัวเองนะครับไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่เกี่ยวกับทางด้านของต่างประเทศก็ได้ไปเกี่ยวข้องกับการเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกสิ่งเร้นลับหรือแม้แต่อะไรที่เกี่ยวกับด้านของสายออนไลน์ด้านโปรแกรมแรงต่างเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คำว่าวินาศจะได้ไม่แปลเรื่องของความเสียหายคดีความนะครับความผันผวนต่างๆซึ่ง อาจจะต้องกลับไปอยู่ในโหมดลักษณะแบบนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินคือดาวอังคารนะครับโดยหลักเนี่ยนะครับดาวอังคารเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับเขาก็ไปอยู่ในช่องที่ชื่อว่ามรณะนะครับแน่นอนครับเวลาดาวการเงินไปอยู่ในช่องมรณะถ้ามองในมุมที่บวกนะครับคุณอาจจะมีการเงินที่เข้ามาจากเรื่องของด้านต่างประเทศนะครับเงินเก่าๆเงินชดเชยอะไรเนี่ยอาจจะมีเข้ามาได้บ้างเหมือนกันนะครับแต่ ถ้ามองในมุมที่เสียซึ่ง จุดเนี้ยนะครับสำหรับเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมีนนะครับในมุมที่เสียมันอาจจะดูมีโอกาสเกิดขึ้นได้เยอะกว่าเพราะว่าเวลาดาวการเงินไปอยู่ในช่องของคำว่ามรณะมันอาจจะมีเหตุที่จะต้องมีการเสียหายหรือจะต้องมีค่าใช้จ่ายมีการเสียเงินเสียทองออกไปนะครับเพราะดาวอังคารตำแหน่งนี้นะครับก็เขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประนะครับดาวมันมีความอ่อนกำลังนะครับก็คือการเงินมันดูมีความอ่อนและจุดหนึ่งนะครับจุดที่2การเงินของคุณยังต้องอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอรินะครับปัญหาอุปสรรคหนี้สินนะครับและดาวอาทิตย์กับดาวอังคารก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันด้วย ดาวอ่อนต้องอยู่ร่วมกับดาวคู่ศัตรูที่เป็นดาวเรื่องเกี่ยวกับปัญหาหรือเรื่องหนี้สินเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินมันดูจะมีความจุกจิกมีความขัดแย้งทางด้านการเงินดูการเงินมันจะดูมีอุปสรรคและก็มีเหตุของการใช้จ่ายออกไปมากกว่าด้วยเหมือนกันในเดือนนี้นะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือการที่ดาวอังคารไปอยู่ในภพมรณะนะครับเขาเรียกอังคารเป็น8กับลัคนาก็ไปตรงกับ อะไรที่เขาสมมติฐานที่เขาเรียกว่ามันเป็นพินทุบาทอีกนะครับซึ่งการที่ดาวอังคารเป็นพินทุบาทมันหมายความว่าการทำอะไรแบบวู่วามบุ่มบามการตัดสินใจอะไรแบบเร็วเกินไปเนี่ยมันจะก่อให้เกิดผลเสียก่อให้เกิดความต้องเหนื่อยกายเหนื่อยใจเพราะฉะนั้นและเวลาดาวอังคารเป็นดาวการเงินของคุณก็ในเดือนนี้เรื่องการตัดสินใจอะไรต่างๆเกี่ยวกับด้านการเงินคุณจะต้องมีความรอบคอบพยายามยับยั้งชั่งใจคิดให้หลายๆรอบหน่อยนะครับบางทีการตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปด่วนเกินไปก็อาจจะเกิดความเสียหายในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินได้เหมือนกันและยิ่งพอหลังวันที่8พฤศจิกาที่ดาวตัวตนของคุณเองก็ไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับภพวินาศนะครับมันเป็นช่วงที่คุณเองลังเลง่ายอยู่แล้วคุณเองสุ่มเสี่ยงต่อการจะเกิดความเสียหายการโดนคดโกงอะไรต่างๆด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะยิ่งทำให้ไอ้การตัดสินใจอะไรที่มันดูบุ่มบามเกินไปเนี่ยมันยิ่งสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดความเสียหายทางการเงินได้ง่ายขึ้นอีกแต่พอวันที่17นะครับดาวอาทิตย์กับดาวพุธเขาก็ย้ายออกไปนะครับดาวการเงินของคุณนะครับสิ่งหนึ่งที่ดีขึ้นมาระดับหนึ่งก็คือการที่ไม่ต้องมีดาวคู่ศัตรูมาอยู่ด้วยนะครับทำให้ในเรื่องการเงินปัญหาความขัดแย้งอะไรที่เกี่ยวกับการเงินหรือเรื่องของหนี้สินหรือความติดขัดอะไรเนี่ยมันก็อาจจะดูลดปัญหาลงได้พอสมควรเลยส่วนถ้ามองในเรื่องการเงินที่เกี่ยวกับการลงทุนหรือการทำอะไรเสริมนะครับก็มีช่วงหนึ่งนะครับ ที่ดูมีความเฉพาะเจาะจงว่าไม่ควรที่จะลงทุนเลยหรือว่าควรจะเลี่ยงหรือ งดการลงทุน ทางด้านการเงินในช่วงนั้นนะครับก็คือช่วงวันที่19นะครับคือช่วงใกล้ๆกับวันที่19เนี่ยเพราะวันที่19เนี่ยมันจะเป็นวันที่ดาวจันทร์มาอยู่ในตำแหน่งนี้ซึ่งมันจะเป็นวันที่เกิด จันทรุปราคาหรือว่าจันทคราสเนี่ยนะครับ ซึ่ง เวลาที่ดาวจันทร์เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าปุตตะอะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนการเสี่ยงโชคของคุณเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับตั้งแต่ก่อน19หน่อยนึงหลัง19หน่อยนึงอันนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงที่เหมาะกับการลงทุนของชาวลัคนาราศีมีน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7ดาวพฤหัสดาวการงานของคุณก็อยู่ในช่องโชคลาภนะครับซึ่งการงานมีโอกาสของการเกิดความสำเร็จได้ดีนะครับแต่ก็อาจจะเป็นงานอะไรที่เข้ามาแบบเป็นย่อยๆหรืองานที่มันจะต้องเป็นการทำแบบรวมเป็นกลุ่มเพราะว่าดาวการงานของคุณตำแหน่งนี้ดาวมันเป็นนิดนะครับต้องเป็นกลุ่มต้อง ร่วมเป็นกงสีร่วมกับองค์กรอะไรลักษณะแบบนี้นะครับถึงจะดูมีโอกาสของความสำเร็จทางการงานที่เด่นขึ้นได้นะครับคือมีโอกาสได้งานใหญ่ๆแต่อาจจะเป็นงานที่ต้องร่วมเป็นกลุ่มนะครับเพราะถ้าเกิดงานอะไรที่ทำเองคนเดียวมันอาจจะเป็นงานที่เข้ามาแบบย่อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ข้อดีก็คือเวลาที่ดาวการงานมันอยู่ในช่องโชคลาภความสำเร็จมันจะมีโอกาสของความสำเร็จเกิดได้ดีขึ้นนะครับแต่มันก็อาจจะไม่ได้ปลอดโปร่งหรือเกิดอะไรได้แบบสำเร็จได้แบบรวดเร็วง่ายดายนะครับเพราะว่าการที่ดาวพฤหัสยังต้องอยู่กับดาวเสาร์นะครับมันก็ยังเป็นช่วงที่ดูมีความอึดอัดทางการงานด้วยเหมือนกันหรือมันจะต้องเป็นช่วงที่ยังคงต้องมีการปรับมีการ พัฒนามีการจูนอะไรเกี่ยวกับด้านของการงานของคุณเพื่อเป้าหมายของคุณด้วยเหมือนกันนะครับและพอวันที่8นะครับดาวพฤหัสของคุณก็จะย้ายเข้าอยู่ในภพวินาศซึ่งเวลาการงานเข้าไปอยู่ในภพวินาศนะครับมองในมุมที่ต้องระวังเลยคือการงานมีความสุ่มเสี่ยงต่อการจบงานหยุดงานนะครับสิ้นสุดสัญญานะครับตกงานถ้าพูดแบบหนักๆหน่อยนะครับหรืองานมันมีโอกาสของความเสียหายมีความผันผวนมีความไม่แน่นอนในการงานได้สูงนะครับแต่ถ้ามองในมุมที่ส่งผลเสริมก็คือถ้าเกิดใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของสายต่างประเทศนะครับงานที่เกี่ยวกับด้านของออนไลน์งานที่เกี่ยวกับสายสิ่งเร้นลับอะไรที่มันเป็นแนวเฉพาะทางเฉพาะกลุ่มเนี่ยถือว่างานของคุณยังคงเดินต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องพยายามผันงานของคุณเนี่ยให้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศเรื่องของออนไลน์อะไรมากขึ้นเพื่อมันจะได้สอดคล้องกับเวลาที่ดาวการงานไปอยู่ในเรื่องของภพวินาศนะครับไม่งั้นมันจะดูติดติดขัดขัดดูมีความลังเลโดนแย่งซีนโดนบดบังอะไรต่างๆนะครับหรืออาจจะมีการจบงานได้เหมือนกันนะครับแต่ในเดือนนี้นะครับจุดดีอย่างหนึ่งก็คือ การที่มีดาวศุกร์นะครับมาอยู่ในช่องการงานของคุณ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งนี้ดาวเขาได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับมันจะดูมีความยิ่งใหญ่ดี ซึ่งดาวศุกร์มาจากเรื่องของคำว่าสหัชชะ อะไรที่เกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อนะครับงานขายนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ในเรื่องงานของคุณนะครับถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านสายของการต้องเจรจาการติดต่องานในด้านของการขนส่งงานด้านสื่อนะครับคุณมีโอกาสกับการเจรจางานอะไรแบบใหญ่ๆได้ดีเหมือนกันนะครับมีโอกาสได้ งานใหญ่ๆทางด้านสายสื่อสายการติดต่อการเจรจาหรือด้านการตลาดเนี่ยนะครับใหญ่ๆได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณยัง เขาเรียกว่าวางใจได้ไม่มากนะครับเพราะว่าการที่ในช่องที่เกี่ยวกับการเจรจาการสื่อสารการติดต่อเนี่ยมีดาวราหูซึ่งเป็นเจ้าของช่องที่ชื่อว่าวินาศมาอยู่นะครับมันก็ยังมีโอกาสของความผันผวนได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปสัมพันธ์กับด้านของต่างประเทศด้านออนไลน์นะครับคุณจะมีโอกาสได้งานใหญ่ๆจากทางสายนี้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับและ อีกจุดหนึ่งที่ยังคงต้องระวังก็คือเดี๋ยวพอหลังวันที่ 17 ที่ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเขาย้ายไปนะครับซึ่งดาวอาทิตย์กับดาวพุธย้ายไปอยู่ในจุดนี้เนี่ยนะครับไปอยู่ในช่องที่เกี่ยวกับเรื่องของสุภะนะครับใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านของสายวิชาการนะครับคุณอาจจะดูมีความเจริญได้ดีเพราะคู่วิชาการไปอยู่ในช่องของความเจริญความก้าวหน้านะครับแต่จุดหนึ่งที่คุณต้องระวังก็คือ เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการเจรจาที่บอกว่าคุณมีโอกาสได้งานใหญ่ๆการเจรจาติดต่ออะไรใหญ่ๆแต่ การที่ดาวพุธกับดาวราหูเขาเล็งกันอยู่นะครับซึ่งสัมพันธ์อยู่ในช่องของเรื่องการเจรจาด้วยมันอาจจะกระตุ้น ให้เรื่องของการเจรจามันยิ่งมีความผันผวนได้ง่ายหรือ อะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับด้านของเอกสารข้อมูลมันอาจจะมีเรื่องของความลับหรือการ หลอกลวงนะครับง่ายเหมือนกันนะครับเพราะดาวราหูมาจากคำว่าวินาศอะไรที่มันปกปิดลึกลับนะครับแถมดาวอ่อนกำลังแล้วก็เล็งอยู่กับดาวพุธนะครับเพราะฉะนั้นถือว่า ในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจามีโอกาสได้งานใหญ่ก็จริงแต่คุณอย่าเพิ่งวางใจอะไรง่ายๆหรืออย่าเชื่อใจอะไรใครง่ายๆในเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลเรื่องเอกสารที่ได้เห็นนะครับจนกว่าจะได้พิสูจน์อย่างชัดเจนอันนี้ถือว่าต้องระวังในเรื่องการงานของคุณด้วยเหมือนกัน และการที่ดาวนะครับ3ดวงนี้สัมพันธ์กันและมันสัมพันธ์อยู่ในช่องของคำว่าสุภะด้วยบางทีเรื่องของความลับการปกปิดอะไรต่างๆหรือบางทีถ้าเกิดคุณต้องไปทำอะไรที่มันมีความสุ่มเสี่ยงอันนี้ยิ่งไม่เหมาะเลยนะครับเพราะมันอาจจะโป๊ะแตกออกมาได้นะครับและมีเหตุให้เสื่อมเสียเรื่องของชื่อเสียงได้เหมือนกันเพราะในช่วงเดือนนี้ดาวที่เกี่ยวกับชื่อเสียงของคุณดาวก็มีความอ่อนกำลังและไปอยู่ในช่องมรณะอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นถือว่าต้องระวังอย่างมากจริงๆมาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกในตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่17เนี่ยดาวความรักของคุณก็อยู่ในภพมรณะที่แปลว่าห่างเหินห่างไกลนะครับลดลงประมาณแบบนี้เสื่อมลงเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวความรักไปตกในช่องมรณะแน่นอนครับความรักของคุณอาจจะรู้สึกถึงความห่างเหินนะครับคือถ้าไม่ห่างทางกายก็ห่างทางด้านความรู้สึกมีความห่างเหินเฉยชากันอยู่บ้างนะครับและก็สำหรับว่าคู่ของคุณเองเนี่ยก็อาจจะยังมีความหงุดหงิดนะครับยังมีเรื่องของการขัดแย้งกับคุณได้ง่ายเหมือนกันเพราะว่าความรักนะครับดาวความรักหรือดาวคนรักของคุณการอยู่ในตำแหน่งนี้ดาวเขายังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขคือเขายังมีศักยภาพดีมีความโดดเด่นของเขาดีนะครับและเขาอยู่ร่วมกับดาวอังคารมันทำให้เขากล้าพูดกล้าแสดงออกอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์กับอังคารที่เป็นคู่ศัตรูกันเขาก็ยังคงมีความหงุดหงิดง่ายด้วยเหมือนกันนะครับในช่วงต้นเดือนถึงวันที่8ตัวตนของคุณ ดาวมีความเป็นนิจคุณก็ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่แล้วก็มักจะ มีความอ่อนกับความเป็นตัวเองด้วยนะครับ และพอหลังวันที่8นะครับดาวตัวตนของคุณเองก็ย้ายมาอยู่ในภพวินาศซึ่ง มันก็อาจจะเป็นช่วงที่บางทีคุณก็อาจอยู่แบบอยากอยู่แบบนิ่งๆอยากอยู่แบบเฉยๆนะครับอยากอยู่แบบคนเดียวอาจจะอยู่อารมณ์แบบนี้ก็ได้มันก็เลยอาจจะทำให้ในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะครับยิ่งหลังวันที่8ถึงวันที่17เนี่ยมันยิ่งดูห่างกันมากหน่อยนะครับพอวันที่17นะครับดาวอาทิตย์ย้ายดาวความรักของคุณก็ย้ายมาอยู่ในภพสุภะนะครับความรักมาอยู่ในจุดที่มันดูมีความเชื่อใจมีความสุขได้ดีมากขึ้นมีความปลอดโปร่งดีขึ้นเพราะฉะนั้นถือว่าความรักจะมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นคนรักของคุณก็ดูจะมีความ เหมือนกับเพิ่มความไว้เนื้อเชื่อใจคุณมากขึ้นมาในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่บังเอิญเวลาที่ดาวความรักของคุณไปอยู่ในจุดนี้ในเดือนนี้นะครับมันก็มีดาวราหูที่เล็งรออยู่แล้วนะครับซึ่งเวลาที่ดาวราหูเป็นคู่ศัตรูกับดาวความรักของคุณสัมพันธ์เล็งถึงเนี่ยมันทำให้ในเรื่องความรักก็ยังดู มีความขัดแย้งได้ง่ายนะครับถึงแม้จะเหมือนกับมีความเชื่อมั่นเชื่อใจกันมาระดับหนึ่งแต่อาจจะเป็นช่วงที่ยังมีเรื่องของการใช้คำพูดการเจรจาอะไรที่มันดูพูดจากันแรงๆซึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันง่ายเหมือนกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนนี้นะครับแนะนำว่าพยายามอย่าโกหกพยายามอย่าปกปิดนะครับเพราะเวลาที่ดาวที่เกี่ยวกับวินาศดาวราหูที่หมายถึงอะไรที่มันเป็นความลับๆนะครับซึ่งดาวมีความอ่อนกำลังและเล็งอยู่กับดาวความรักที่เป็นดาวคู่ศัตรูกันเนี่ยนะครับบางทีในเรื่องความลับที่เกี่ยวกับความรักของคุณมันอาจจะถูกเปิดเผยมันอาจจะมีการโป๊ะแตกจากเรื่องของข้อมูลข่าวสารหรืออะไรที่เกี่ยวกับอุปกรณ์มือถือของคุณก็ถือว่าต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเหมือนกันนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับพยายามหลีกเลี่ยงการมีความลับกันดีกว่าเพราะถ้าเกิดต้องมีความลับนะครับความลับมันอาจจะถูกเปิดเผยได้และอาจจะเกิดความขัดแย้งกับคนรักของคุณได้เหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในจุดที่รู้สึกเชื่อใจคุณมากขึ้นแต่ถ้าเกิดมีความลับที่มันถูกเปิดเผยมันก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งนะครับก็สำหรับชาวลัคนาราศีมีนถือว่าต้องระวังนะครับและสำหรับคนโสดนะครับ ในเดือนนี้ถือว่าเรื่องความรักก็อาจจะยังไม่อยู่ในจุดที่มันส่งผลดีอ่ะและมันอาจจะเป็นอารมณ์ที่ตัวคุณเองก็อาจจะอยากอยู่นิ่งๆอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงจะการให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักก็เป็นได้เหมือนกัน มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภคือดาวเสาร์นะครับซึ่งในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับดาวโชคลาภของคุณก็อยู่ในบ้านตัวเองแถมเดินในแนวที่ปกติแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จของคุณดูมีความมั่นคงมีโอกาสของการเกิดโชคลาภเกิดความสำเร็จเกิดได้ดีนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวโชคลาภของคุณต้องอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่7นะครับซึ่งดาวพฤหัสก็คือดาวตัวตนของคุณเองและก็ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะฉะนั้นในเรื่องโชคลาภอาจจะมีเกิดขึ้นกับด้านของการงานด้วยเหมือนกันแต่การที่ดาวพฤหัสดาวการงานของคุณเนี่ยนะครับดาวมันเป็นนิจนะครับมันหมายความว่า งานที่จะสำเร็จได้ดีนะครับมันอาจจะต้องเป็นงานที่ทำกันเป็นกลุ่มลักษณะแบบนั้นนะครับถึงจะดูมีความสำเร็จทางด้านการงานเกิดขึ้นได้ดีในช่วงต้นเดือนนะครับพอหลังวันที่8นะครับดาว พฤหัสย้ายออกไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับภพวินาศนะครับดาวพฤหัสย้ายออกไปนะครับเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่กับดาวเสาร์เนี่ยคู่นี้มันจะดูมีความอึดอัดมันจะดูมีอะไรที่มันเกิดขึ้นได้นะแต่มันเกิดได้ช้าเพราะมันเป็นดาวใหญ่ที่อยู่ด้วยกันมันจะต้องมีการปรับมีการพัฒนาแต่พอดาวพฤหัสย้ายออกไปอย่างแรกก็คือทำให้ในเรื่องที่เกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จของคุณมันดูโปร่งมันดูสบายตัวขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสของการเกิดความสำเร็จโอกาสของการเกิดโชคลาภต่างๆมันจะเกิดได้ตามที่มันควรจะเกิดควรจะเป็นนะครับแต่ปัญหามันกลับอยู่ที่ตัวคุณนะครับเพราะมันเป็นจังหวะที่ตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับภพวินาศมันหมายความว่าความสำเร็จมีโอกาสเกิดขึ้นถ้าคุณทำอะไรแต่เวลาตัวตนไปอยู่ในภพวินาศบางทีคุณอยากจะอยู่นิ่งๆคุณไม่อยากจะทำอะไรหรือเวลาทำอะไรเนี่ยคุณมักจะต้องเจอกับความผันผวนความแปรปรวนหรือความลังเลนะครับมันก็เลยทำให้ เวลาจะทำอะไรเนี่ยกว่าจะสำเร็จได้มันก็จะต้องเจอเรื่องของความ บดบังการมีอุปสรรคอะไรต่างๆเกิดขึ้นก่อนนะครับถึงจะมีโอกาสของความสำเร็จแต่อย่างที่เคยพูดเสมอว่าเมื่อเวลาที่ดาวโชคลาภมีความแข็งแรงนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณยังทำและผ่าน เรื่องของความผันผวนความลังเลต่างๆไปได้มันก็ยังมีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณได้ดีเพราะฉะนั้นสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับเวลาที่ดาวโชคลาภของคุณยังแข็งแรงและก็ยังแข็งแรงไปแบบยาวๆเนี่ยคุณก็มีโอกาสมีการได้รับโชคลาภอะไรต่างๆเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าเวลาที่ตัวตนของคุณไปอยู่ในภพวินาศบางทีคุณก็ตัดสินใจไม่ถูกบางทีคุณก็เลือกไม่ถูกบ้างนะครับเพราะฉะนั้นบางทีก็อาจจะต้องให้คนอื่นมาช่วยในการประกอบการตัดสินใจประกอบการวิเคราะห์กับการเสี่ยงโชคของคุณก็ได้และช่วงที่ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเลยก็คือช่วงวันที่ 19 บวกลบนะครับเพราะเป็นช่วงที่เกิดจันทรุปราคานะครับจันทรคราสนะครับซึ่งดาวจันทร์ของคุณมันเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นนะครับถือว่า มันไม่เอื้อกับการเสี่ยงโชคนะครับก็ลองพิจารณาประกอบดูนะครับและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วพบกับผมใหม่กับผม อาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ